ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในเที่ยงคืนของวันนี้ แฟนบอลชาวไทยได้เฮ ทีมเลสเตอร์ซิตี้ของเจ้าหนูธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรชนะไบรตันไปนัดเมื่อคืนนี้ 4-0 กันเลยทีเดียว ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งชาวไทยวัย 20 ปี ประเดิมประตูแรกให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้อยู่ 23 ปีเป็นที่เรียบร้อย เกมที่พบกับทางฮาวเรเกนทาวน์ในศึก EFL Trophy รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H ที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันของล่าสุดในนัดของทางเลสเตอร์U23 ปี พบกับทางไบรตันอายุ 23 ปีนะฮะ ที่มีนักเตะไทยในกลุ่มนั้นด้วย ก็สามารถชนะไปได้นะผม 4-0 โดยการนี้ก็เสียดายจริงๆที่ไม่มีชื่อของธนวัฒน์ในเกมนี้ที่เป็นผู้ทำสกอร์ แต่ก็สามารถช่วยทีมนะผมให้สามารถชนะในเกมนี้ได้ไปถึง 4-0 ถือว่าไม่ธรรมดาจริง โดยคนที่ยิงเข้านั้นก็จะมีจาคอบวาคริงนะฮะ ยิงไป 2 ลูกก็จะมีนาทีที่ 14 และก็นาทีที่ 12 คนที่ 2 ก็จะเป็นคารัมไบรท์ยิงไป 1 ลูกนะฮะ นาทีที่ 48 และคนที่ 3 ก็จะเป็นไทริสเซตยิงไปนาทีที่ 51 นั่นเอง โดย 11 ตัวจริงที่ลงเล่นนะผมของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้U23 ปีนะฮะ ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้ เริ่มจากจาคอบ สตาโรซิก วอนเต้ ดัลเล่ แคมเบล เบน เนลสัน ดาเร็ก โอคอนเนอร์ เชน ฟริน คุรัม โฮเม่ ไทเรส เชส ชิดนาย ทาเวลัส ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร คารัม วิง และก็จาคอบ เวคเคลลิงนั่นเอง ถือว่างานนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้U23 ปีก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะฮะ สามารถชนะไบรตันไปได้ 4-0 แบบนี้ ถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดา ถ้าเกิดว่านัดหน้าเจ้าหนูกันคนนี้สามารถทำสกอร์ได้ ผมว่างานนี้มีเฮอย่างแน่นอนยังไงก็ติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เตะชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กันดั้มญี่ปุ่นกับทางเจลีกการจับมือกันของสองขั้วยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น โดยกันนี้กันดั้มนะผมถือเป็นหนึ่งในอนิเมะระดับตำนานของญี่ปุ่นเลยนะฮะ เพราะตั้งแต่ออกฉายครั้งแรกในปี 1979 มันก็ยังคงมีภาคต่อมาโลดแล่นทั้งในจอแก้วและก็จอเงินมาจนถึงปัจจุบันนี้ และสิ่งที่อยู่คู่กับอนิเมะเรื่องนี้มาตลอดก็คือกันพลากันดั้มพลาสติกโมเดลหรือของเล่นหุ่นประกอบนะฮะ ที่จำลองมาจากหุ่นยนต์ในเรื่อง ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นของเล่นยอดฮิตของเหล่านักสะสม และในวาระครบรอบ 40 ปีของกันดั้มนั้น พวกเขาก็ฉลองความยิ่งใหญ่ด้วยการเปิดตัวกันพลาแบบ Limited Edition ที่ไม่ใช่แค่แบบเดียว แต่มาถึง 21 แบบที่ล้วนไม่ธรรมดา เพราะลวดลายของหุ่นแต่ละตัวนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากสโมสรในเจลีกหรือลีกฟุตบอลอาชีพของญี่ปุ่น อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าทางกันพร่านั้นเป็นสินค้าที่มีมูลค่าทางตลาดมากมายโดยจำนวนยอดขายที่มหาศาลมานานนับ10 ปีโดยล่าสุดเพิ่งจะขายกันพร่านั้นครบ500 ล้านชิ้นนะฮะในปี 2019 และก็มีเงินจำนวนหลายแสนล้านเยนหมุนเวียนอยู่ในธุรกิจนี้ทำให้มันเนี่ยมักจะร่วมมือกับผลิตภัณฑ์อื่นมากมายทั้งเอารูปไปใช้หรือดีไซน์โดยได้รับแรงบันดาลใจจากกันดั้มโดยก่อนหน้านี้มีทั้งรองเท้าสนีกเกอร์แว่นตานาฬิกาหรือแม้กระทั่ง Hello Kitty แต่ในปี 2020 ซึ่งเป็นวาระครบ 40 ปีของกันดั้มนั้นพวกเขาได้สร้างความฮือฮาด้วยการประกาศร่วมมือกับทางเจลีกผลิตสินค้าออกมาในรูปแบบ Limited Edition โดยเริ่มจากกันพลาดนะผมสินค้าขายดีของพวกเขาที่เปิดตัวด้วย RX 78-2 J League เวอร์ชั่นที่มาพร้อมกับหุ่นสีดำพร้อมกับสติ๊กเกอร์ลายเชือกรองเท้าและก็ตราสโมสร J League ทั้ง 56 สโมสรใน J1 J2 และก็ J3 นอกจากนี้พวกเขายังเปิดตัวฮาโรหุ่นยนต์ที่ได้เหมือนมัสคอตนะฮะของการ์ตูนเรื่องนี้ในเวอร์ชั่น J League ที่มีสีขาวคล้ายกับลูกฟุตบอลและก็มีสติ๊กเกอร์ของ J League แต่ที่ได้รับความสนใจที่สุดคงจะเป็นกันพร่าเวอร์ชันสโมสรที่นำหุ่น 5 รุ่นก็คือซีโร่กันดั้มสไตรเกอร์กันดั้ม อิมพัลส์กันดั้มกันดั้มเอ็กเซียและก็กันดั้มบาบาตอสนะฮะมาแปลงโฉมใหม่โดยสีและก็สติ๊กเกอร์จะแตกต่างกันไปตามสีของแต่ละสโมสรในเจลีก 1 ในฤดูกาล 2020 รวมทั้งหมด 20 ทีมและขายในราคา 3,000 เยนไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มหรือประมาณราว 880 บาทนะฮะ โดยฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรของชนาธิป สงกระสินจะเป็นซีโร่กันดั้ม ที่มาพร้อมกับทางสีแดงดำนะฮะส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเจ้าอุ้มธีรทรนั้นก็มาเป็นสไตรเกอร์กันดั้มในเวอร์ชั่นสีขาวน้ำเงินในขณะที่ทีมของธีรศิลป์แดงดาอย่างชิมิสุเอสเพาเป็นกันดั้มเอ็กเซียโทนขาวส้มนั่นเอง โดยคนจัดงานนี้ได้บอกเลยว่าผมคิดว่าพอมาอยู่ด้วยกันมันเท่มากเลยนะแฟนบอลทุกคนสามารถซื้อโมเดลของทีมที่ชอบได้หรือแม้กระทั่งตอนที่ไปเป็นทีมเยือนก็สามารถซื้อโมเดลคู่แข่งได้โดยฮิโรชิ นานามิอดีตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติญี่ปุ่นและก็ผู้จัดการทีมจูบิโรอิวาตะได้กล่าวกับทางซ็อกเกอร์คิง แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ส่วนฝั่งบันไดเท่านั้นนะฮะแต่ในส่วนของเจลีกพวกเขาเนี่ยได้จับมัสคอตของแต่ละสโมสรมาแต่งตัวในรูปแบบของกันดั้มสไตล์และก็เตรียมวางจำหน่ายเป็นของที่ระลึกยกตัวอย่างเช่นมารินอสคุงของ F มารินอสที่เป็น RX 78-2 หรือเรเดียของอุระวะเรดไดมอนด์ที่มาในหุ่น MS-06S ซากุ 2 ของซานั่นเอง โดยเขาได้พูดต่ออีกว่าผมอยากจะให้แฟนกันดั้มสนใจฟุตบอลแล้วก็แฟนฟุตบอลสนใจกันดั้มกันดั้มมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานผมคิดว่าการร่วมมือกับทางเจลีกในครั้งนี้จะทำให้ทีม happy ซึ่งผมคิดว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้จะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนไปสู่การฉลองครบรอบ 40 ปีของกันพาในปี 2020 อย่างแน่นอนนัมบะคนนี้ได้กล่าวชิงฉายครับโอ้โหนะฮะเป็นการรวมกันของ กันดั้มกับฟุตบอลนะฮะเอามาฟิวชั่นกันก็เลยกลายเป็นกันดั้มที่แบบสามารถเตะฟุตบอลได้นั่นเองครับโอ้โหเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีการ์ตูนเรื่องนี้ออกมานะผมว่างานนี้อาจจะดังไปถึงระดับโลกอีกครั้งก็เป็นได้ พูดแล้วนี่อยากได้สักตัวจริงเลยครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ลือหนักกันเลยทีเดียวทีมไทยลีกรุกคืบหน้าเจรจาทาบมาโน่คนนี้มาคุมทัพ โดยกันนี้ว่างงานไม่นานนะครับผมเมื่อทางมาโน่โพคิงอดีตกุนซือแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีข่าวมาว่าทีมไทยลีกนั้นเตรียมเจรจาทาบทามคุมทัพหลังจบเลกแรกในเดือนธันวาคมนี้ หลังจากที่แยกทางกับทางแข้งเทพนะครับผมทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้ประมาณ1สัปดาห์สำหรับทางมาโน่โพกิ้งกุนซือชาวบราซิลคนนี้ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวว่างงานนะฮะและกำลังมีภารกิจคุมทีมไทยลีกออลสตาร์อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยล่าสุดมีรายงานมาว่าได้มีทีมระดับกลางตารางคะแนนของไทยลีก ทาบทามมาโน่โพกิ้งกุนซือประสบการณ์สูงโดยคาดว่าจะเปิดโต๊ะเจรจาทันทีหลังจากจบเลกแรกในเดือนธันวาคมปี 2563 เนื่องจากผลงานของทีมนั้นยังไม่ค่อยสู้ดีมากมายนักโดยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาและดูท่าทีของโค้ชที่ทำงานกับสโมสรตอนนี้ว่าจะมีสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ สำหรับทางมาโน่โพคิงเคยคุมทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดนะฮะสุพรรณบุรี FC ก่อนจะอยู่ยาวถึง6ปีครึ่งกับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้ทางโค้ชโพกิ้งนะผมยังไม่ทันไรนะฮะก็เนื้อหอมซะแล้วนะฮะดูแล้วถ้างานนี้คงจะมีอีกหลายสโมสรที่จะจีบเขาอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ส่องรังใหม่พญาไก่ชนก่อนจะเปิดภารกิจจิกนกใหญ่ โดยทางสโมสรฟุตบอลพญาไก่ชนหนองบัวพิช FC นะฮะทีมระดับไทยลีก2เต็งที่จะเลื่อนชั้นสู่เวทีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1และกำลังขับเคี่ยวกับบรรดาทีมกลุ่มหัวตารางคะแนนอย่างเข้มข้นโดยล่าสุดนอกเหนือจากการขยับเรื่องของผลงานและการพัฒนาระดับเยาวชนแล้วด้านกายภาพที่เป็นความยั่งยืนของสโมสรทางด้านหนองบัวพิช FC นั้นได้เดินหน้าสร้างสนามฟุตบอลพิชสเตเดียมซึ่งเป็นรังเหย้าของตนเองเสร็จสรรพอย่างเป็นทางการซึ่งดีเดย์เปิดใช้เกมแรกในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนนกใหญ่พิฆาตชนะทอนบิล โดยสนามแห่งนี้ต้องบอกว่าสวยงามในขนาดกระทัดรัดนะฮะบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามฝั่งอัฒจันทร์หลักมองออกไปจะเห็นทิวทัศน์สอดคล้องกับความเป็นจังหวัดที่เป็นตัวตนอย่างชัดเจนเงียบสงบแบบสดชื่นโดยสีหลักของสโมสรนั้นถูกรังสรรค์ใส่เฉดสีลงไปอย่างลงตัวนะฮะทั้งหลังคาเก้าอี้สกอร์บอร์ดและอื่นอีกมากมายเป็นสนามขนาดย่อมที่ถูกจัด layout ต่างๆวางลงอย่างสวยงามแม้ว่าจะใช้การจัดการแข่งขันได้ตามมาตรฐาน แต่หลังจากนี้ไปนั้นทางสโมสรยังมีแผนงานแต่ละเฟสนะฮะให้ครบจบสิ้นสมบูรณ์แบบในอนาคตว่าแล้วไปดูมุมที่สวยของสนามแห่งนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างและก็มีอะไรให้ประทับใจกันบ้างนะฮะ สนามหญ้าแห่งใหม่นะครับผมไฟส่องสว่างสวยสดงดงาม และก็ทางใต้หลังคาอัฒจันทร์นะฮะก็จะใช้เป็นตะแกรงกันนกนะฮะสีชมพูนะผมสีของทางหนองบัวพิษ FC ห้องน้ำที่แปลกใหม่เป็นสีขาวล้วนนะฮะโอ้โหดูแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการปรับปรุงสนามที่สวยงามจริงๆถือว่างานนี้จะได้เห็นรังใหม่ของทางพญาไก่ชนก่อนเปิดภารกิจใหญ่ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ